Meta ฝั่งปีศาจกำลังจะเปลี่ยนไปด้วยการมาเยือนของโกเคสึอดีตแชมป์การแข่งขันศิลปะการต่อสู้โกเคสึเป็นตัวละครฝั่งปีศาจที่โหดมากๆและใช้ได้ยาวๆเป็นปีผมจะทุ่มตัวดำของผมในการตามล่าหาโกเคสึมาครอบครองพร้อมขึ้นห้าดาวและโกเคสึของกายหงิดจะต้องมีพลังอย่างน้อยสามล้าน
ว้า
หก
ขนาดนั้นเลยล่ะ
แรกที่เข้าและจากนี้ตลอดไปจนกว่าเซิร์ฟจะปิดหรือกายหงิดจะเลิกเล่นเพราะผมต้องการจะครอบครองบัลลังก์ราชาปีศาจของวันพัชแมนเพราะงั้นต้องใส่ให้สุดครับผมก่อนอื่นเรามาดู
ดูคลิปกายหงิดแล้วมันฮึกเหิมรู้วะคอมราชาปีศาจที่โหดที่สุดใน Southeast Asia งั้นหรือ ผมก็มีคอมราชาปีศาจที่โหดที่สุดใน Southeast Asia เหมือนกัน พอแม่งไม่มีใครเล่นเลยมีผมเล่นคนเดียวอยากรู้ไหมล่ะครับคอมราชาปีศาจของพี่เป็นยังไงน้องๆก็ถ้าอยากรู้ใช่ไหมก็ไปดูกันในเกมเลยละกัน พูดแล้วมันขึ้นก่อนเข้าไปดูกดไลค์กดแชร์กด Subscribe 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 ให้ด้วยนะครับผม เจอกันในเกมไป เดี๋ยวกายหงิดก็รู้ว่าใครอ่ะคือราชาปีศาจที่โหดที่สุดใน Southeast Asia นี่ก็คือคอมราชาปีศาจที่โหดที่สุดใน Southeast Asia นะครับผม
เล่นอยู่ทีมเดียวจะบอก
เพราะ ไม่มีใครเล่นนะครับกายหงิดก็กายหงิดละกันดูผมละกันนะครับ มาแล้วครับ
บิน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 
โกเทสึ
อ๋อ มากันทั้งแก๊งมากันทั้งแก๊ง
โกเทสึในร่าง rov นะครับผม กายหงิดได้มาดูนะกายหงิดสยองผมบอกเลยคลิปด้วงที่แล้วกายหงิดก็สยองเหมือนกันผมบอกเลยทักผมมาว่าโอ้ยด้วงอชูล่ามึงโหดจังวะโมนาโกเทสึในร่าง อาร์ วี ผมก็ติดคีนะครับเพราะว่าผมออกคีนะครับผมไม่ต้องไปนั่งอัพดาวนะครับเป็นไง ฟาร์มไวนะเนี่ยดูดิฟาร์มไวนะเนี่ยใส่คีอ้าว
อ่า อ่าอ่า
วันจุ๊บ
อ่า
วันจุ๊บว่ะ
โดนแก๊ง วิ่งเร็วปีศาจ ไปก่อนเนี่ยพวกฮีโร่มันตั้งรับอ่ะ
เออพวกเราปีศาจมาแล้วบอสมาแล้วมาแล้วโกเทสึมาแล้วมาแล้วเอาเอาน้องชายเอาดิเอาดิเฮ้ยเอาดิเอา
เออเออเออ
อย่าให้ปีศาจตื่นอย่าให้ปีศาจตื่นจากภวังค์ไงล่ะ
เออ ราชากูมาพวกมึงก็สู้ไม่ได้
เออ
ไปแล้วสมุน
ราชาตัวจริงราชาตัวจริงครับผม
เคเลนเคเลนเคเลนบอก
มาล่าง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 น้องได้ล่างได้ล่าง
ได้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 เจียด่วนเจียด่วน
turn นี้เป็น turn ของโกเคสึอาวีนะครับเอาวันนี้เอาดาบบนหัวไปก่อนเลยครับเอาดาบบนหัวไปก่อนเลยครับ
เจียด่วนเลย มาลงมาลงมามาต้าลงมา สวยสวย
ได้แล้วครับเดี๋ยวได้เลยครับเดี๋ยวได้เลยครับเดี๋ยวจังหวะนี้ได้ครับจังหวะนี้ได้ครับมามามาได้ครับมาได้ครับ
โอเค โอเค อ้าวสวยเข้าสวย
เฮ้ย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 เอาดิเอาดิเอาดิ
อ๋อนี่ไง
เอาโดดนะครับปั๊มราชาปีศาจมาแล้ว
นี่ไงเอาห้า สวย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 เลยโอ้
เหมือนเก่งอ่ะ เป็นไง คือถ้าราชาปีศาจอยู่เลนไหนก็สยองเลนนั้นนะครับ ผมบอกเลยนะ ไม่พูดเยอะแล้วกันนะ ให้ภาพเล่าเรื่องเลยละกัน ก็อัพอีกสักสามดาวนะครับ เดี๋ยวผมจะได้คีแล้วนะครับ ตอนนี้ผมอัพมาได้หนึ่งดาวครึ่งนะครับ รออีกแป๊บหนึ่งนะ เฮ้ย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 มันเอาลูกน้องผมว่ะ เฮ้ย มันเอาตายนะนะ มันเอาตายนะ มันเอาถึงตายเลยนะน่ะ
ไหวเลยไหวเลยเฮ้ยโอเมนวะโอ้โหโอเมนล็อกยังสวยเลยโอเมนล็อกยังสวยเลย
ใช่เหรอ เอ้ย กูไม่อยู่นะ
โอ้โหดูดลุกลุกกันติดไปแล้วได้เล่นได้เล่นปีศาจสมุนสมุนเอาหน่อยสมุนเอาหน่อยอ่ะอ่ะสวยสมุนสวย
เฮ้ย กูไปแล้วกูไปแล้ว กูไปแล้ว กูไปแล้วมันจะลำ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 
สวยสวยสวยเลยมันหมดมันหมดมันหมดลำไปแล้วลำไปแล้วลำไปแล้วดีแลกดีแลกโดนดีแลกโดน
กูโดดกูโดดกูโดด กูโดดกูโดดอ้ำ
สวย ลำไปแล้วลำไปแล้วลำไปแล้วฟิกไปด้วยฟิกไปแล้วฟิกไปแล้วสวยสวย
อ้ำ อ้ำ อ้ำ
เอ้ยของจริงของจริงคนนี้ของจริงคนนี้ของจริงมาดิมาดิฟิกไปไหนฟิกมานะโอ้ไม่มีดึง
อ้ำ อ้ำโอ้โอ้ยเป็นพันนะเป็นพันนะเป็นพันได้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 โอ้ไม่ดึงวะไอ้โอเมไอ้วันเดอร์มา
ไม่มีดึงโอ้โหอ้า
เอาเมซอนเหรอ
อ้า
เอาเมซอนเหรอ
ช่วยด้วย
เอาเมซอนเหรอ
อ่า
อเมซอนเหรอ โอ้โหปาดดีเป็นข้ออเมซอนอเมซอนเหรอ
ช่วยด้วยครับราชา ช่วยด้วย
อเม
สวยโอ้
อเมซอนเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหติดตาน
ของจริงของจริง เฮ้ยโอกาสโอกาสไปไหนเฮ้ย
เอ้ยแล้ว เอ้ยแล้วมันเข้าไปอะไรวะน่ะเอ้ย
โอ้โห
โอ้โห ทีมผมข้างไปหมดแล้วครับทุกคน
โอ้โห โอ้โหเข้าไปฐานทัพฮีโร่ได้ยังไงเฮ้ย้
โอ ยทำไมวะทำเกินหน้าที่ ไอ้นี่ทำเกินหน้าที่
เกินไปปีศาจน้อย
ทำเกินหน้าที่อย่างนี้ไม่ดีนะครับ ผมบอกเลยนะครับ ต้องเชื่อฟังคำสั่งราชานะครับ ผมบอกนะ รอบหน้าไม่มีอีกแล้วนะ บอกก่อนนะ
ปีศาจผู้อ่อนด้อยจะทำอะไร
รอบหน้าไม่มีอีกแล้วนะ รอบหน้าขังรวมเลยนะ ขังหมดนะ ทำผิดคนหนึ่งโดนหมดทุกคนนะ เอาเอาเอาจะเอาอะครับ เอาอะครับ โจรสลัดเอาก่อหายนะครับ
ได้เล่นนะได้เล่นนะได้เล่นนะ
โจรสลัดจะเอาอะครับ ดูดูดูบัมบัมบัม
ตายนะตายนะเรียบร้อย
โอ้โหไอ้โดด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 
เอออ่า
เอา ราชาปีศาจตัวจริง
ปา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 นี่ไงลากลงนรกไปทีลากลงนรก
ผมว่าตัวจริงผมว่าตัวจริง ผมว่าตัวเอาอีกเหรอ เอาอีกเหรอ โอ้ฟาดทีเป็นครึ่งฟาดทีเป็นครึ่ง
แน่ได้เล่นนะได้เล่นนะแทงอยู่แทงอยู่แทงอยู่สว้ย
โอ ยวอลขัดตัวนี้มันมันแย่งผมว่ะ
สวย สวย ไอ้ซุปเปอร์ไซย่านี่มันจะโดนนะมันจะโดนนะมันจะโดน
เอาดิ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 มึงดาวไซย่ามึงดาวไซย่า
จะดีนะจะดีนะอ่าตอนระยะมาดิมาดิ
มึงดาวไซย่ามึงดาวไซย่ามึงดาวไซย่า
นี่ไงกลับนรกไปกลับนรกไปไม่มีถั่วเทียนมันก็ไม่ต้องเกิด
มีดาวไซย่าพวกมึงอะฮะ เจอของจริงไปหน่อยเป็นไงวะ ก็คือคอมที่โหดที่สุดใน Southeast Asia น้องๆเชื่อกันหรือยังอะครับผม ก็ผมบอกว่าอย่าไปหาทำตามนะครับผมเอาแค่เป็นคอนเทนต์พอละกัน <laughs> ตอนนี้ผมก็อัพมาได้ประมาณสามดาวแล้วนะครับ อีกนิดนึงก็จะได้ passive ติดคีแล้วนะครับ เดี๋ยวรอผมอัพของเต็มหก หกดาวปั๊บ แล้วเดี๋ยวผมไปบวกกับกายหงิดให้ดูนะครับผม
นี่ไงดึงรัดเลสไปด้วย
เอ้ยไปอยู่ครับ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 โอ้ตีแรงมากๆครับตีแรงมากๆครับต้องการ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 ครับ
โอเคโอเคโอเคตรงนี้ตรงนี้มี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  ตรงนี้ที่แหละไม่มีโอ้โห
ต้องการมากครับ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 
โอ้โหตอนนี้ ตอนนี้ ตอนนี้ ตอนนี้มีพี
ต้องการมากครับต้องการมากครับ
นี่ไงจะไปไหนเอาเอาให้หมดเอาให้หมดเอาลงนรกให้หมดอ่ะบูขึ้นด้วยบูขึ้นด้วยอ่ะบูขึ้นด้วยก็โดนด้วย
ต้องการต้องการมากครับตรงนี้ต้องการมากครับ ต้องการมากต้องการมากๆครับวอน มากๆ ไปครับถอยครับ
โอ้
ถอยครับ จะตายครับ จะตายครับถือ
นั่นแน่ลูกี้ลูเกะมานี่อ่ะนี่ไงไฮยาเตะมา
เอ้ยดึงโดนดูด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 สวยสวย
นี่ไงดูดไปทีนึงเรียบร้อย
เอ้ยรู้ลูเกะลูเกะก่อนดิลูเกะก่อนดิลูเกะก่อนดิลูเกะลูเกะ
โอ้ปิดปิดปีศาจล้มฮีโร่ตัวเดียวมันทำอะไรไม่ได้ฮีโร่ตัวเดียวเหรอฮีโร่ตัวเดียวเหรอนี่ไงฮีโร่
ลูเกะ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 รอรัดรอรัดรอรัดราชาราชารอรัดโอ้โห
นี่ไงฮีโร่ตัวเดียวฮีโร่ตัวเดียว
ราชารัดไม่ได้เลย
สบายสบายเอ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้วเอ้ยใจเย็น
เฮ้ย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 อันนี้มันเกินหน้าที่อีกแล้ว โอ้ยไอ้นี่มันทำเกินหน้าที่ตลอด
โอ้ยมันบุกฐานทัพอีกแล้วเอ้ยมันได้ตัวหนึ่งอ๋ออ๋ออ๋อเอาได้ตัวหนึ่งอาจจะหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ
ทำเกินหน้าที่อีกแล้วทำเกินทำเกินหน้าที่อีกแล้ว
มาดิ มาดิเฮ้ยทีนะ
ทำเกินหน้าที่อีกแล้วทำเกินหน้าที่กันอีกแล้วโอ้ยพวกมึงไม่ไหวเลย
เฮ้ย โดนนะโดนนะโดนนะเอาดูดบับบับดูดสอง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 
โดต่อโดต่อโดต่อราชามาราชาตัวจริงมาราชามาโอ้โห
สวยได้ได้อยู่โอ้โห เออ ต่อซีต่อซีซีจากทีมปีศาจอย่างสวย
จังหวะนี้นะครับปีศาจก็ได้นำไปยี่สิบคิวแล้วไอ้ลูเกะเอาลูเกะเอาลูเกะเอาลูเกะดึงดึงดึง
มาดิรู้ มาดิ ไงเหยียบไปดิ อ่ามา ดึงไปแล้ว
ลูเกะดิลูเกะหน่อยดิ
อ่ามาอ่ามาได้ได้มาจ้ามาแล้วมาจ้าไปแล้วมาจ้าไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ลูเกะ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 โอ้โหคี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 เป็นไงครับ
ทีเดียว ทีเดียวขอทีเดียวอ่าลุงไม่ตาย
เมื่อกี้ไม่ใช่คีครับเมื่อกี้ไม่ใช่คีครับผมผมพลาดผมพลาดครับเมื่อกี้ true damage ครับผมถอยมาก่อนครับถอยมาก่อนครับ
สวยสวยสวยปีศาจเรากำลังทำได้ดีถอยครับถอยครับหัวหน้าไม่อยู่ถอย
เอ้ยอย่าทำเกินหน้าที่อย่าทำเกินหน้าที่ผมต้องพิมพ์บอกเขาไหมเนี่ยเขาทำเกินหน้าที่กันเกินไปแล้วนะเดี๋ยวผมขังรวมนะผมบอกก่อนนะโดนนะ
สมุนถอยสมุนถอย รวมตัวที่คลองผมสั่งละผมสั่งละ สมุนทั้งหลายรวมตัวกันที่คลองรวมตัวกันที่คลองถอย
เฮ้ยเฮ้ยกูมากูมากูมาไอ้จ้าเอาเอาโดนเลยจ้ามาเว้ยเอาว่าโดนไม่โดนใครเลยเว้ยเฮ้ย
ถอย พี่จะเตะพลาดพี่จะเตะพลาดมามามา เอาเอา เอาเอาเอาเตรียมตัวตัวไหนก็ได้
เอาวะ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 ตอนนี้เอาวะเอาวะ
เอาเลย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 เล่นเล่นเลยไหลไหลเลย
เอาวะ
ไหลไหลเลยไหลไหลเลย
เอาวะเอาวะ เอาวะเอาวะ
ไหล
เอาวะถอยถอยเฮ้ย
ไหลเลยเอานี่ไง นี่ไงไฮเตะไฮเตะไฮเตะเรียบร้อยนะเรียบร้อยนะนั่นแน่ตั้งป้อมปืน
เฮ้ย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  มาเอาของมาเอาของเฮ้ยน้องน้องชายน้องชายมาเอาของกันก่อน กูตอนนี้กูมาแล้วครับตอนนี้ passive ผมใกล้ครบแล้วนะครับตอนนี้ผม passive ใกล้ครบแล้วนะครับ ก็ดูดิครับ โกเฮสึกายหงิดก็โดนผมทีก็แดนนะจริงๆก็วิ่งวิ่งถอยเลยวันพ้นในวันนะ เฮ้ยเอาดิเอาดิอยากโชว์แล้ววะไม่ไหวแล้ววะไม่ไหวแล้ววะ ไม่ไหวแล้ววะไม่ไหวแล้ววะ โอ้ยแรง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 
สวยสวยสวยบนสองบนสองพร้อมยังพร้อมยังราชาพร้อมยัง
เฮ้ยไปเอาของก่อนไปเอาของก่อนไปเอาของก่อน
โอเค
จะตายวะเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไฮยาเตะไฮยาเตะโอ้ยไฮยาเตะไฮยาเตะไฮยาเตะโดนโดนโดนโอ้โหตายตายติดขี้โอ้โหขี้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 ขาวขี้ขาวไก่ทำได้เปล่าเฮ้ยเฮ้ยกูเอาวะ
เอา โอ โหได้เล่นอย่างนี้ได้เล่นอย่างนี้ได้เล่น
กูเอาวะกูเอาวะกูเอาวะ กูเอาวะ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 เฮ้ยดูดิเฮ้ยขี้รัวๆเฮ้ยก็สำหรับมาหลอกนะครับถ้าตีติดขี้แล้วก็จะได้เลือดคืนกลับมานะครับผมประมาณ
จะมาจะไปไหนจะจุกเหรอ นี่ไงจุกสวยสวย นี่ไงมาหรอ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเหมือนของแท้แน่นอนครับอันนี้ของแท้แน่นอนนะครับสำหรับ skill ของมาหลอกนะครับไอ้โกเทสึโกเทสึ
โอ้ สมแล้วที่ให้ผลปีศาจไป
เฮ้ยเฮ้ยเอาดิเอาดิหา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 ช็อตได้หาช็อตว้าวหน่อยดิ เอาหน่อยดิเอาหน่อยดิ
จับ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 ช็อตนี้ปิดกล่องปิดกล่องปิดกล่องเท่านั้นปิดกล่องนี่ไงไฮยาเตะไฮยาเตะมาไฮยาเตะลำไปแล้วไฮยาเตะลำไปแล้วเอ้ยเอ้ยมาจ้ามาเอาไม่
เอ้ยลูเกะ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  ใจเย็นไม่มีกระโดดเอา
ไม่
เอ้ยเดี๋ยวขึ้นกลางเลยขึ้นกลางเลยเอ้ยเอ้ย
นี่ไงไฮยาเตะตายแน่นอนตายแน่นอนเรียบร้อย
เอาดิเอาดิเอาดิ
โอเคโอเคขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลย
ลูเกะลูเกะลูเกะโดนลูเกะโดนลูเกะโดนกูโดนกูโดนกูโดนราชามาราชามาราชามา
ขึ้นเลยขึ้นเลย ขึ้นเลยขึ้นเลย สวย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 
ราชามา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 
สวยสวย
ราชาโดนป้อมตีราชาโดนป้อมตี
มาดิมาดิมาดิอ่ะดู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 บักออก
ตีตีโอ้โหโอ้โหโอ้โหนัวจัดตอนนี้นัวจัดโอ้โหพันสองครับเอาไปพันสองครับเอาไปพันสองครับ
เฮ้ยกียังไม่เข้ามันออกมาโอเค
เอาไปพันสองครับ
โอเคโอเค ดันให้หมดดันให้หมด
เป็นไงครับของแท้แน่นอนครับผมบอกเลยคอมราชาปีศาจกำลังจะมาครับ
ปีศาจคุมพื้นที่เราจะยึดครองโลกไปด้วยกัน
ราชาปีศาจ
ช่วงนี้คอมราชาปีศาจมาแน่นอนนะครับดูดิดูดิดูความโหดดิดูความโหดดิดูความโหดดิ เจ้ายังแข็งแกร่งไม่พอ <laughs> เป็นไงล่ะมิอาจไปพิมพ์ใส่เขาเดี๋ยวก็โดนลงกลุ่มหรอก <laughs> ดูหนังเยอะไปป้า ข้าบอกเจ้าแล้วระวังโดนลงกลุ่ม
เราต้องการราชาเราต้องการราชาด่วน
ให้บอกขาดมันตายไปสิมันทำเกินหน้าที่เกินไปแล้ว
แตกพ่ายเราแตกพ่ายตรงนี้นะปีศาจแตกพ่าย
มามามา
ดึง
โลเกะเอาลูเกะเอาลูเกะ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 โดนกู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 โดนไอ้กูกูโดนกูโดน
นี่ไง มาแล้วอ่าเรียบร้อยเรียบร้อยโอ้ตอนตอนนี้มาแล้วตอนนี้มาแล้ว ดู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 
กูโดนโอ้ลูเกะลูเกะโดนตายหมดเลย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 โอ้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 ยว้าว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 โอ้ย
อ่ะอ่ะดึงดึงดึงสวยสวยสวยขออีกทีโอเค สวยสวยเอาอีกเอาอีกเอาให้ตายเอาให้ตายสวยครับท่านสวยครับท่าน
มาดิเฮ้ยเฮ้ยมาดิเฮ้ยเราจะให้โอกาสเหล่าฮูแมนอีกหนึ่งหนึ่งครั้งนะครับผม เฮ้ยมามามาไอวอลขาดมันตายแล้วเราเราต้องโชว์แล้วช็อตนี้มันตายแล้วมันชอบทำเธอหน้าที่ไอเนี้ยหลายรอบแล้วไม่ได้ไม่ได้ อย่าไปพิมพ์ใส่เขาเฮ้ยพวกมึงอะ
เจอผล ไม่เอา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 ตัดออกตัดออกตัดออก
มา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 จ้ะ เอาลูเกะลูเกะอยู่ไหนลูเกะอยู่ไหนไอเอานี่ก่อนนี่ก่อนนี่ก่อนอเมซอนเหรออเมซอนเหรอ
มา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  เอานี่ไง เอาเลยเอาเลยได้เล่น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 ตอนนี้ได้เล่นมีได้เล่นนี่ตายหนึ่ง
อเมซอนอเมซอนเหรออเมซอนโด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 นตูม
สวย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 เลยสวยสวยเลย
ตูม
ดึงโอ้โหสวยสวยเอาลุกลุกลุกมาดิมาดิมาดิ
ลุกลุกลุกตายตายโอ้ยลูเกะลูเกะลูเกะลู
มาดิสวยสวย triple kill แล้วนะ triple kill นะ
เกะโอ้ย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 เอาเอาในป้อมในป้อมในป้อมเอาเอาเฮ้ยเอาเอา
ไอ้หัวคิวหัวคิวดึงอ่าไม่ได้
เอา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 ตายก่อนโอ้โห
triple kill อ่า
เออ โอ้ยเสียดายว่าเก็บหมดทีมเลย ก็เป็นไงล่ะครับ คอมราชาปีศาจของผมที่โหดที่สุดใน Southeast Asia ก็เพราะว่าไม่มีใครเล่นไงครับมีผมเล่นอยู่คนเดียวนะครับสำหรับในส่วนของเกมนี้นะครับ ไม่ผิดหวังใช่ไหมครับน้องๆโกเทสึของโมนาเป็นไงล่ะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับอย่าลืมกด Subscribe ให้หน่อยนะครับก็เจอกันคลิปหน้านะครับเจอกัน วู้ฮู้โหดไหมจ๊ะน้องๆโหดไหมจ๊ะ